เมื่อกาลเวลาผ่านไป ปราสาทนครหลวงได้เปลี่ยนสถานะจากพระราชวังสู่ความเป็นวัด การได้เดินชมพร้อมเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้ลูกฟัง ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งของช่วงเวลา ที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้น ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์โปรดให้สร้างปราสาทนครหลวงขึ้น จุดประสงค์สำคัญก็เพื่อใช้เป็นที่ประทับชั่วคราว ระหว่างเสด็จไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรี สิ่งที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้โดดเด่นคือสถาปัตยกรรมที่จำลองรูปแบบปราสาทหินจากกัมพูชา โดยพระราชพงศาวดารบันทึกว่า อีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดก็คือศาลาลอยพระจันทร์ลอย อาคารที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เล่ากันว่าวันหนึ่งมันลอยน้ำมาตามแม่น้ำป่าสักก่อนถูกย้ายไปที่กรุงเทพที่วัดเบญจมบพิตรแต่แล้วรัชกาลที่ 5 ทรงพระสุบินให้นำศิลาพระจันทร์ลอยกลับคืนสู่ถิ่นเดิม นี่เองคือที่มาของท่าพระจันทร์ในกรุงเทพ ชื่อท่าน้ำอันโด่งดัง บางคนเชื่อว่าการขอพรพระพิฆเนศต้องเริ่มต้นด้วยการขอปัญญา ในทุกการเดินทางของชีวิต เราต่างมองหาพลังใจ ที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรค และพบเจอสิ่งดีๆ สำหรับครอบครัวของเรา พลังใจนั้นคือ พระพิฆเนศ เทพผู้ประทานปัญญา ความสำเร็จ และการเริ่มต้นใหม่ที่ราบรื่น พระพิฆเนศไม่ได้เป็นเพียงเทพเจ้าแห่งศิลปะและสติปัญญาเท่านั้น แต่ยังเปรียบเสมือนผู้คอยนำทางชีวิต เมื่อเรารู้สึกหลงทาง หรือมีเรื่องที่หนักใจ การได้มากราบขอพรพระองค์ท่าน ก็คือการเติมพลังศรัทธาให้หัวใจเข้มแข็งขึ้นอีกครั้ง เช้าวันนี้เราพาครอบครัวออกเดินทางไปยังปราสาทนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อยู่ด้านล่างนะครับชุดไหว้ชุดบูชาองค์พ่อจะมีอยู่ที่ด้านล่าง กองงานประชาสัมพันธ์นี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับจะมีอยู่
ที่นี่ไม่ใช่เพียงสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา ระหว่างทางเราพูดคุยกันเรื่องความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ และเรื่องราวที่เคยได้ยินมา ว่าผู้ใดได้มากราบขอพรพระพิฆเนศที่ปราสาทแห่งนี้ มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้
ครับท่านใดก็ยังไม่มีองค์ท่านนะครับ ก็บูชาได้นะครับ
ทันทีที่ก้าวเข้ามาสู่เขตปราสาทนครหลวง เราสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่สงบและขลัง เสียงลมพัดเบาๆ ผ่านต้นไม้ใหญ่ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังถูกเชื่อมโยงเข้ากับพลังศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นี้ ตัวปราสาทตั้งตระหง่าน งดงามด้วยสถาปัตยกรรมโบราณ ทุกซอกทุกมุมเหมือนกำลังเล่าเรื่องราวของกาลเวลา เมื่อเราเดินขึ้นไปยังมุมหนึ่งของปราสาท ก็ได้พบกับองค์พระพิฆเนศที่ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเครื่องบูชา ธูปเทียน และดอกไม้ที่ผู้ศรัทธานำมาถวาย ภาพแรกที่เห็นคือองค์พระพิฆเนศที่ดูเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธา ครอบครัวเราต่างยืนเงียบเพื่อซึมซับบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะค่อยๆจุดธูปและตั้งจิตอธิษฐาน เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นจากผู้คนรอบข้าง เราร่วมกันกล่าวคำบูชาพระพิฆเนศ ขอให้ท่านประทานพรให้ครอบครัวของเรามีสติปัญญา มีความสุข และผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิต ลูกของผมก็ได้ยกมือไหว้อย่างตั้งใจ แม้เขายังดูเด็ก แต่การได้พามาเรียนรู้เรื่องราวศรัทธาแบบนี้ทำให้เขาได้สัมผัสถึงพลังแห่งความเชื่อที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น บางคนเชื่อว่าการขอพรพระพิฆเนศต้องเริ่มต้นด้วยการขอปัญญา เพราะเมื่อมีปัญญาแล้ว สิ่งอื่นก็จะตามมาเอง ผมเองก็รู้สึกเช่นนั้น การได้พาครอบครัวมากราบองค์ท่านครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อหวังสิ่งมหัศจรรย์ แต่เพื่อขอให้เรามีสติ และมีกำลังใจในการก้าวต่อไป บรรยากาศรอบๆ เต็มไปด้วยความสงบ ผู้คนที่มากราบไหว้ต่างมีรอยยิ้ม และสายตาที่เปี่ยมศรัทธา ทุกคนเหมือนกำลังฝากความหวังเล็กๆ ของชีวิตไว้กับองค์พระพิฆเนศ หลังจากทำพิธีขอพรเสร็จ เราพากันเดินชมรอบปราสาทนครหลวง ถ้าพูดถึงปราสาทหิน ภาพในใจหลายคนก็คงจะลอยไปถึงที่ปราสาทพิมาย ปราสาทพนมรุ้งในภาคอีสานของบ้านเรา หรือไม่ก็ยิ่งใหญ่ไกลโพ้นไปถึงนครวัด นครธมที่กัมพูชา แต่รู้ไหมครับว่าแท้จริงแล้วที่อยุธยาเนี่ย เมืองเก่าแห่งสยาม ก็มีปราสาทหินในแบบฉบับของตัวเอง สถานที่แห่งนี้คือ ปราสาทนครหลวง อันเป็นส่วนหนึ่งของวัดนครหลวง ย้อนเวลากลับไป 300 กว่าปี ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์โปรดให้สร้างปราสาทนครหลวงขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2174 หลังการสร้างวัดชัยวัฒนารามเพียง1 ปีเท่านั้น จุดประสงค์สำคัญก็เพื่อใช้เป็นที่ประทับชั่วคราว ระหว่างเสด็จไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรี และที่นี่ยังเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีใหญ่ๆของกรุงศรีอยุธยา แต่สิ่งที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้โดดเด่นคือสถาปัตยกรรมที่จำลองรูปแบบปราสาทหินจากกัมพูชา โดยพระราชพงศาวดารบันทึกว่าโปรดให้ช่างไปถ่ายแบบจากกรุงกัมพูชา เพื่อมาสร้างพระราชวังประทับร้อนริมแม่น้ำป่าสัก และใช้นามเดิมว่าพระนครหลวง หลายคนอาจเคยได้ยินมาว่า ปราสาทนครหลวงถอดแบบมาจากนครวัด แต่ถ้าสังเกตจริงๆ จะพบความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ เพราะนครวัดมียอดเพียง 9 ยอด ขณะที่ปราสาทนครหลวงแห่งนี้มีถึง 29 ยอด ใกล้เคียงกับปราสาทบาปวน ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางพระราชวังเมืองพระนครของกัมพูชาเสียมากกว่า ดังนั้นปราสาทนครหลวงจึงเป็นเหมือนน้องชายฝาแฝดของปราสาทบาปวน ไม่ใช่นครวัดอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ เมื่อกาลเวลาผ่านไปหลังกรุงศรีอยุธยาแตก ความสำคัญของปราสาทนครหลวงก็ค่อยๆเลือนหายไป จนกระทั่งราวปีพุทธศักราช 2352 มีตาปะขาวปิ่น มาสร้างมณฑปและประดิษฐานรอยพระพุทธบาท 4 รอยบนชั้นสูงสุด ทำให้ที่นี่เปลี่ยนสถานะ จากพระราชวังกลายเป็นวัดนครหลวงนับแต่นั้น ถ้าเราเดินชมรอบๆจะเห็นความน่าสนใจหลายจุดครับ เริ่มที่สนามหญ้าด้านหลังศาลาพระจันทร์ลอย มุมนี้คือจุดชมวิวที่ดีที่สุด มองเห็นปราสาทนครหลวงทั้งหลัง แบบเต็มตา ความงามแบบขอม ผสมผสานอยุธยา ปรากฏอย่างเด่นชัด ทั้งอิฐเปลือยโบราณ และส่วนที่บูรณะขึ้นใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ เดินขึ้นบันไดไปยังฐานชั้นแรก เราจะพบร่องรอยฐานประดิษฐาน พระพุทธรูป และพระปางทิศที่ตั้งอยู่ตามมุม เหมือนกับการจัดผังที่วัดชัยวัฒนาราม เพียงแต่เปลี่ยนจากเมรุทิศ เมรุลายมาเป็นปางขนาดเล็กแทน เมื่อขึ้นสู่ชั้นบนสุด เราจะพบมณฑปจตุรมุขที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท4รอย ขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอยุธยา รอยพระพุทธบาทเหล่านี้ ประดับด้วยลวดลายมงคล108ประการ แตกต่างจากรอยพระพุทธบาทที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นรอยธรรมชาติโดยสิ้นเชิง ภายในยังประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายหลายองค์ ทั้งปางมารวิชัยที่คุ้นตา ไปจนถึงปางป่าเลไลที่พบเห็นได้ไม่บ่อยนัก เรียกได้ว่าขึ้นมาชั้นบนสุดไม่เพียงได้ชมโบราณสถาน แต่ยังได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควบคู่กันไปด้วย อีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดก็คือศาลาลอยพระจันทร์ลอย อาคารที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อประดิษฐานศิลาพระจันทร์ลอย โบราณวัตถุแผ่นหินทรงกลม แกะสลักพระพุทธรูปและเจดีย์ เรื่องราวของหินก้อนนี้ชวนทึ่งไม่น้อยเลย เล่ากันว่าวันหนึ่งมันลอยน้ำมาตามแม่น้ำป่าสัก จนชาวบ้านอัญเชิญขึ้นประดิษฐานที่วัดเทพจันทร์ ก่อนถูกย้ายไปที่กรุงเทพ ที่วัดเบญจมบพิตร แต่แล้วรัชกาลที่ 5 ทรงพระสุบินให้นำศิลาพระจันทร์ลอยกลับคืนสู่ถิ่นเดิม จึงถูกอัญเชิญกลับมายังอำเภอนครหลวง และประดิษฐานอยู่ที่วัดนครหลวงตั้งแต่นั้นมา นี่เองคือที่มาของท่าพระจันทร์ในกรุงเทพ ชื่อท่าน้ำอันโด่งดังก็มีความเชื่อมโยงกับศิลาพระจันทร์ลอยชิ้นนี้โดยตรง นอกจากนั้นภายในวัดนครหลวงยังมีอุโบสถเก่าแก่ ศิลปะเรียบง่ายแต่แฝงเสน่ห์ เมื่อกาลเวลาผ่านไป ปราสาทนครหลวงได้เปลี่ยนสถานะจากพระราชวังสู่ความเป็นวัด แม้ไม่เหลือภาพความสมบูรณ์ดังเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงนี้เองทำให้สถานที่แห่งนี้ยังคงอยู่รอดมาถึงปัจจุบัน เป็นเสมือนบันทึกประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตเล่าเรื่องราวความรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาให้คนรุ่นหลังได้ฟัง การได้เดินชมพร้อมเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้ลูกฟัง ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งของช่วงเวลา ที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้พิเศษยิ่งขึ้น หลายครั้งที่เราไปเที่ยว เราได้แค่ถ่ายภาพสวยๆกลับมา แต่สำหรับการเดินทางมาขอพรพระพิฆเนศที่ปราสาทนครหลวงครั้งนี้ เราได้มากกว่านั้น เราได้ความทรงจำที่งดงามร่วมกันในครอบครัว ได้ความสงบใจ และได้ศรัทธาที่เข้ามาหล่อเลี้ยงหัวใจให้แข็งแกร่งขึ้นสำหรับครอบครัวเรา การได้มากราบไหว้พระพิฆเนศในวันนี้ คือการย้ำเตือนว่า ไม่ว่าเส้นทางชีวิตจะเป็นเช่นไร เราก็จะก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง นี่คือเรื่องราวการเดินทางเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความหมาย การขอพรพระพิฆเนศที่ปราสาทนครหลวงกับครอบครัวเรา